วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ในท่องท่องอะไร ช่อง Nattogames นะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมา ทำสิ่งสุดท้ายของฟาร์ม iron golem ให้เสร็จกันนะครับ โอเค ก็คือเราจะเอาเหล็กที่เราได้เนี่ยอันน้อยนิดเนี่ยมาทำ anvil นะครับ เพื่อใส่ name tag ให้กับ เอ่อ ให้กับซอมบี้ข้างบนของเรานะครับผม โอเค ดีผม เอ เอฟ เค ไว้แป๊บหนึ่งนะฮะก็ได้ละ นะครับผมก็ตั้งชื่อว่า เออ ซูซี่แล้วกัน ซูซี่ อ่ะ โอเค ทีนี้มันก็จะไม่ respawn แล้วนะครับผม อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วในวันนี้นะครับก็จะไปขุดหินนะครับผม เพื่อจะเอา เอามาทำ ฟาร์มเออไม่ใช่ฟาร์มทำเป็น market ตรงนี้นะครับ เป็นฟาร์มได้ของอะไรประมาณนั้น หรือเราใช้ไม้ดี ใช้ไม้ก็ได้นะจริงๆ เราใช้ไม้ดีกว่านะครับ อ่าส่วนสัดส่วนนี่ก็ไม่ต้องจริงจังอะไรกับมันมากก็ได้นะครับ ก็ทำสัก ก็สูงสามมาแหละ นะครับ ทำทางเข้าไปสักสองบล็อกนะครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่เป็นทางเข้านะครับผมโอเคตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ช่างมันไปก่อนนะครับ อ่ะฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันจะได้มีมิตินิดนึงนะฮะ อืมผมว่าเออมันก็ดีนะได้มิติเออ อะไรเนี่ยพูดคนเดียวนะครับ <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะทำบันไดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เอาเป็นบันไดขึ้นไป อ้าว ทำผิดสี <laughs> ชิบหายแล้วไงโอ้โหเหลือนิดเดียวเลยนะครับ ผมทำสีไว้ทุกคน ผมตั้งใจจะทำสีไอ้นี่นะสีโอ๊ก ไม่เป็นไรละมั้ง เออเดี๋ยวนะต้อง โอเค เออเดี๋ยวอ้อมไปเข้าข้างหน้ากันนะครับ โอเค เออ ประมาณนี้ โอเค สวย สวยเลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวก็ไปปักท็อชข้างบนนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราคราฟ ประตูนะครับ ประตูนี้ อ่าเป็นสีตัดกันโอเค อ่ะ ก็วางไปนะครับ โอเค หมดแล้วนะแต่อาจจะไม่ได้สวยหรูอะไรหรอกเอาให้มันอยู่ได้ก็พอนะครับ โอเค เอาแค่นี้แหละอีกตัวปล่อยไว้นะ แต่มันไม่เอาอาหารกันเลยเว้ย โอเคก็ จะทำอะไรเอาเตียงวางก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยวางบล็อกอาชีพไปข้างในก็ได้ อุ้ยเชี่ยเผลอไปตี iron golem หาย โอ้ เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว มันเริ่มมืดแล้วก็ลักพาตัวไปเลยมา ลักพาตัว เออเนี่ย เดี๋ยวเตียงข้างบน เอาไป อ๋อ ตัวเอ้ อืมโอเค พรุ่งนี้จะได้รับอาชีพไปในตัวเลยนะครับ อุ้ย โอเค เหล็กเราเริ่มน้อยแล้วว่ะ เอิ่ม ทำฟาร์ม iron อีกสักอันไหม มียังมี name tag เหลืออยู่อันนึงนะครับ เออผมว่าทำอีกสักอันก็ดีนะ แต่ต้องไปขุดแบบไปขุดหินเพิ่มนะ อือ โอเค โอ้โห โอ้โห มีมาหลบลมเลยเว้ย อือ อ่ะ เย่วะ เดี๋ยวนายลงไปก่อน แล้วเผื่อไปตีมันด้วยนะ คริติคอลโอเค นายมานี่ อืม เปลี่ยนบ้านใหม่แล้วนะนาย เอ้ยผมผมผมอาจจะต้องทุบอันนี้เพราะว่า ซอมบี้มันขึ้นมาไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แรกซอมบี้มันขึ้นมาได้นะ บันไดเลื่อนอะไอ้บันไดไม้เนี่ย
A few moments later.
โดยเนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็ ทำฟาร์มเหล็กให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวหาซอมบี้เอาขึ้นไปนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ทำชั้นสองให้มันเสร็จนะ โอ้โห ที่อย่างเงี้ยสปอนมาทั้งกองทัพชิบหาย โอ้โหกี่ตัวเนี่ย โอ้เยอะเกินไป มี หืม ดูดิ กี่ตัวเนี่ย อุ้ย ตัวเนี่ยบ้าจริง โอ้ย ขอตัวเดียว ขอตัวเดียว เออ โอเค เสี่ยงชีวิตและทรัพย์สินมากเลยนั่นน่ะ ขุดออกก่อน โอเค เยี่ยม เนาะลืมไม่เป็นไร นึกว่าตรงนี้ผมวางไอ้นี่ไปแล้วนะ โอเค โอเค ผลผลิตเรายอดเยี่ยมมากนะครับ อืม ยี่สิบอันแป๊บเดียว เล่นจริงๆ เอ เอฟ เค แบบยืนแถวๆนี้ก็ได้เนี่ย ทำซุ้มนะครับ ยืนแถวนี้ มันก็จะเกิดสองที่พร้อมกัน แล้วก็จะชิลสบายๆนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขึ้นโครงก่อน อ่า ก็จะปิดไปเลยนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็ยื่นออกมาหน่อยเป็นเหมือนกันศาสตร์นะครับ อ่า โอเคเรียบร้อย เสร็จ อึ๊บอืมตก โอเค พอผมเห็นหินตรงนี้แล้วอยากทำเป็นไอ้นี่เลย แบบเป็นที่กั้นหินอะไรเงี้ย แต่คงไม่ต้องหรอกมั้ง ขี้เกียจทำแล้วไม่ใช่อะไร แค่นี้ก็ก็พอแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวค่อยเอาใบปงใบไม้มาวาง อืม ให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค เล็กๆนะ มันไม่ใช่นายไม่ใช่นาย สวัสดีสวัสดีคุณอ่าคุณลินด้วยนะครับ เออ แล้วออนอยู่นี่ โอเค สวัสดีคุณเคนะด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออคนนี้โอเคปลดล็อกแล้ว จริงๆผมมีโปรเจกต์อื่นนอกจาก Minecraft อยู่นะผมไม่อยากเล่น Minecraft อย่างเดียวในช่อง แต่เดี๋ยวนี้คนดูส่วนมากเขาดู Minecraft กัน ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เริ่มทำอะไรนะครับ เออโอเค แม่งจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเฮ้ย อ่ะ หลักออฟซี นี่ฟอร์จูนสามเรียบร้อยสี่สิบสองเอมเมอรัลโอเค เอ็ม ไหนเดี๋ยวกันดิ ไปไหนนอนนี่ อ๋อวางไม่ได้อีก เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง โอเค เยี่ยม เยี่ยมยอดเลย ครับ เออโอเค จริงๆผมอยากได้ตัวที่มัน ไม้หมดอีกแล้ว อยากได้ตัวที่มันแลกรับชั้นหนังสือนะฮะ เราจะได้ซื้อชั้นหนังสือมาทำตัว enchant ไป ขอแสงไฟนิดนึง โอ้ ขุดฐานหน่อย ฐานนี้โคตรจำเป็นเดี๋ยวนะ แม่งเงาสะท้อน นี่ไม่มี โอ้มันจะพาเราไปไหนเนี่ยโอ้ my god เหมืองอะไรเนี่ย โอ้ผมไม่อยากจะลงไปเลยอะ แม่งอื้อหือ แล้วเดน landing สวยเกิน สวัสดีพี่เอ่อสวัสดีครับพี่ครับครับผมคุณ มินนี่ใช่ไหมสวัสดีคุณมินนี่ด้วยนะครับ อ่ะขวาน ขวานจำหน้าเกทอง เดี๋ยวนะ มองซ้ายมองขวาดีๆกันไป อึบอึบ โอเค วันนี้เราน่าจะรวยน่าดูเลยนะเพราะว่าเรามากับ Fortune สามนะครับ กระตุกเลยวะ เจอเพชรตรงนู้นนะฮะ ใช่เพชรปะวะใช่หรือมั้ง เออเราลาดลาวาไปเลยดีป่ะวะ อุ้ย ตกใจหมดเลย เพชรโคตรเยอะ คุณดู ความร่ำรวยของเรา ปลาต้ม อะไรอะไรปลาต้ม <laughs> อะไรคือปลาต้ม เออเดี๋ยวนะผมว่าลาดไปเลยวะ เพื่อความปลอดภัยของเรา อ่ะ ใช่เสานี้ไหมฮะเออเสานี้ อืมดีนะเราเอาถังน้ำมาด้วย โอ้สองเม็ด ไม่ มันตกลาวาไปแล้ว ปาก แล้วมีแค่สองเม็ดยอด สุดยอด ใช่ไหมโอ้ยมันยังไม่ตกยังไม่ตกโอ้โห โอเคยังไม่ตก อุ้ยเสียว อุ๊ย อื้อหือ สองทาง เดี๋ยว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  เนี่ยแค่ซอมบี้ก็จะตายแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าเจอมอน มอนโหดๆกว่านี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> เออ แค่ซอมบี้ก็ โอ้โห โอเค เอาโล่มา วางใกล้ๆ ใกล้ๆมือหน่อย จะได้เปลี่ยนทัน ปลาต้มเป็นคนที่จะตกลาวา อ๋อ โอเค แต่เราไม่ตกไง เออ เราไม่ใช่ปลาต้ม อืม โอเค เราเปียดจัดเลยตอนนี้ แป๊บเดียวนะ ได้เพชรมา สิบหก อันแล้วนะครับ โอ้โห โคตรโหด โคตรอันตราย แต่ใดๆก็คือ อย่าไปจ้องหน้า Enderman สู้ไม่ได้นะครับ เอ้ย เกลียดสกิลอ่ะ เฮ้ย แม่งน่ารำคาญ มา ยิงมา ไม่ยิง ไม่ยิง ขอปักท็อตก่อนนะ เนี่ย โอ้โห พอ พอถือท็อตแม่งยิงรัวๆเลย หำเลย โอเค อู้ ชุดเหล็กไม่น่าพอว่ะ แม่ง เราคงต้องคราฟชุดเพชรแล้วแหละ ไปลอก ทุย ไปรอแลก NPC คงไม่ไหวนะ เออ อ่ะ ใช้มุมมองนี้เพื่อ มองรอบๆนะครับ มือ sniper ยังไม่ครึ่งหลอด <laughs> อันนี้มันโหดจริงอ่ะ ถ้าผมลง mod ไอเนี่ยอะไรวะ ที่มันทำให้มอนหัวโหดขึ้นนี่คือแบบ ผมอยากให้พี่ลองลงไปขุดดูนะ เพราะบางสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ใต้พื้น อ๋อ ตรงใต้ลาวาเหรอ อ่า อ่า เดี๋ยวผมลองไปขุดดูนะครับ โอ้ นี่เจอ diamond อีกแล้วเป็นไง โอ้โห สุดจริง ขุดรอบๆนะเผื่อมีเพิ่ม แต่ทรงนี้ไม่น่ามีละ <coughs> โว้ว diamond ขอบคุณสำหรับ diamond นะครับ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ แม่งสีฟ้าๆเหมือนกัน อย่านะ ไม่เอาลาวานะ นี่อันกองนี้เยอะอยู่ กองนี้เยอะอยู่ สามสิบเอ็ดอันละ อืม โอเคเลย Creeper สวัสดี Creeper นี่ diamond นะ แต่ความโชคดีมักจะมากับความโชคร้ายเสมอนะเราต้องดูแลตัวเองดีๆนะฮะตอนนี้ เหมืองอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลย ไว้วันหลังค่อยกลับมาแล้วกันนะ ต่อบล็อกขึ้นแล้ว ขอแค่ไม่มีตัวอะไรยิงเราลงไป มันก็เอาเราไม่ลงนะเป็นไง อุ้ย เนี่ยแม่งมองเห็นลงไปพอดีเลยเว้ย โอ้เหมืองโคตรใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้กลับมาลงเหมือง <laughs> เสียงลงลงเหมืองนี้ต่อนะครับเดี๋ยวเซฟพิกัดไว้ อืม ไป โอ้ diamond มีเท่านี้แล้วนะครับ โอ้ทองก็มีเท่านี้แล้วนะครับโอ้โคตร โคตรเอาเดี๋ยวนะ ไหนๆก็แล้วทำกล่องแยกไว้เลยดีกว่านะครับ เอ่อ อันนี้เป็นกล่องของบล็อกแล้วกันอะไรที่เป็นบล็อกไว้ในนี้ อ่าเป็นบล็อกเป็นบล็อก จะเว้นไม้นะ <laughs> บอกไว้ก่อนกล่องไม้เดี๋ยวจะแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย กับการเอาเหล็กไปแลกแล้วกันนะครับ <coughs> โอเค โอ้แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะเข้าใจตรงกัน อืม มีสามสิบแปดนั่นแหละสามสิบเก้า ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเหล็กหน่อยแล้วกันนะ เออ แกตายยังไง สร้างไว้ตรงเนี้ย อืมอืม อ่ะ เสร็จแล้ว ที เอ พี เหรอ <laughs> อ่ะเรียบร้อย นี่ แค่นี้พอนะครับ ที พี เค เดี๋ยวไปเอาประตูกัน เออ <coughs> ประตูอยู่นี่นะ อืม ก็ ไป อ่ะนี่ อืมแค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะฮะที่ เอ เอฟ เค ของเรา